สวัสดีครับ ผมทรงพลแสงมาศครับ จากบริษัท Hewlett Packard Enterprise นะครับแล้ววันนี้ผมก็มีทางน้องการครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกันณภัทร รัชตาวิวัฒน์นะครับ จาก Blendata ซึ่งเป็น Corporate Venture ของ G-Able ครับ
แล้ววันนี้เองนะครับ เราสองคนเนี่ยก็จะมาบรรยายในหัวข้อที่เป็นเกี่ยวกับการจัดการ Data การทำ Data Redefinement การ Unify Data Platform ต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องของ Data ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะสามารถแยกออกมาเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ Unstructured File System และเป็น Structured Data นั่นเองนะครับ
ซึ่งจริงๆ ปัจจุบันแล้วครับด้วยความที่ว่าโลกมันเปลี่ยนไป พฤติกรรมของผู้ใช้งานของ consumer เข้ามาอยู่ในยุคดิจิตอลเข้ามาสู่โลกดิจิตอลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนั้นทุกๆองค์กรแหละเลยอยากจะได้ข้อมูลเหล่านั้น ซึ่งเข้ามาอยู่ในโลกดิจิตอลเนี่ยเอามาใช้งานเอามาวิเคราะห์เพื่อสร้างประโยชน์นะครับ
ใช่และนอกจากนั้นเองเนี่ยก็พอเราหาข้อมูลเราหาผลประโยชน์จากข้อมูลมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องของการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนั่นเอง เพราะเนื่องจากทุกวันนี้นะครับ Data ที่เราเก็บในองค์กร มันอาจจะเกิดภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวรัสต่างๆ หรือเป็นพวก ransomware ที่เข้ามากวนใจเราได้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราจัดการได้ไม่ดีพอนะครับ
ใช่ครับและอีกหนึ่งปัญหาเลยก็คือการจะวิเคราะห์ข้อมูลแต่ละครั้งเนี่ยมันยากเนื่องด้วยปัจจุบัน พฤติกรรมของผู้ใช้งานเนี่ยก็กระจัดกระจายหลากหลายอยู่เต็มไปหมดเลยที่เราเรียกกันว่า multi silo data นะครับซึ่งวันนี้เราก็เลยทั้งสองคนมานั่งเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ solution ที่จะจัดการเรื่องพวกนี้ครับ
นะครับ ก็จริงๆนะครับ เราก็แบ่งกันชัดเจนเลยว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของ unstructured data ให้ฟังนะครับ ว่าในโลกของ unstructured เนี่ยความท้าทายของธุรกิจเนี่ยคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วความท้าทายของธุรกิจเนี่ยองค์กรบางที่นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว remote office นะครับ บางที่มี data center บางที่เนี่ยมีการเก็บข้อมูลขึ้นไปบนที่ public cloud ด้วยนะครับ องค์กรต่างๆนะครับที่มีการบริโภคข้อมูลจำนวนมาก ก็จะเกิดภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่า data fragmentation นะครับหรือว่าคือการกระจายตัวของ data บางส่วนอาจจะอยู่ที่ data center data บางส่วนอาจจะอยู่ที่ public cloud อยู่ที่ remote branch office แล้วก็เป็นไฟล์ที่ duplicate กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดการบริหารจัดการที่ยากนะครับ แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ข้อมูลบางส่วนเนี่ยก็อาจจะยังเกิดในเรื่องของตัว Dark Data ด้วยก็คือข้อมูลที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ username password ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ IP address ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับทุกวันนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองเข้าไปมองที่ใน dark web เนี่ยจะเห็นเลยว่าเราแฮกเกอร์เนี่ยเขาขายข้อมูล IP จริง username password ขององค์กรเนี่ยให้กับ เหล่าแฮกเกอร์ที่ต้องการนำพวก ransomware เข้าไปฝังตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เองเราตั้งคำถามง่ายๆครับว่าถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งในองค์กรเนี่ยเก็บ username password IP address นะครับอยู่ในไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของเราเราจะรู้ไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็นไฟล์ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับหรือว่า dark data นั่นเองซึ่ง การจัดการเหล่านี้มันจะทำได้ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากว่า ระบบต่างๆที่มันอยู่ในองค์กรเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับอย่างเช่น data protection ก็คือจะเป็นรูปแบบหนึ่งเป็น product กลุ่มหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็น storage ก็เป็น product กลุ่มหนึ่งนะครับอาจจะมีพวก media server ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งหรือว่าบางที่เนี่ยมีการใช้งานไฟล์ object storage ด้วยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับหรือบางองค์กรเนี่ยอาจจะมีการนำข้อมูลขึ้นคลาวด์ก็อาจจะต้องมี cloud gateway เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลที่เราเห็นณตอนนี้เนี่ยมันคือเป็นไซโลนะครับก็คือแน่นอนว่าระบบระบบหนึ่งถ้าเกิดว่าเต็มอันเนี้ยเราก็ต้องขยายขยายพอขยายไม่ได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง migrate data ขึ้นมาที่ระบบใหม่แล้วก็ทิ้งระบบเก่าทั้งระบบทิ้งไปเลยนะครับซึ่ง จุดนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่จะ จัดการแล้วก็ทำให้มันง่ายขึ้นก็คือการที่เราจะ eliminate พวกไซโลเหล่านี้และทำให้มันเป็นแพลตฟอร์มกลางตัวเดียวที่มีความสามารถในการที่จะจัดการข้อมูลได้อย่างดีเพียงพอเพราะนั้นเองเนี่ยในมุมของ HPE Cohesity นะครับเราก็จะทำให้แพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยลงมาอยู่บนแพลตฟอร์ม Cohesity ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่าเป็น Scale Out Platform นะครับซึ่ง outcome ก็คือการที่เราสามารถจะ eliminate silo ต่างๆเนี่ยเราก็เอามาอยู่บนแพลตฟอร์มของ HPE Cohesity ได้เลยนะครับโดย ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็คือ Cohesity เนี่ยจะแบ่งแพลตฟอร์มมาเป็นทั้งหมด 2 แพลตฟอร์มหลักๆนะครับก็คือ 1 ภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือ on-prem นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะคือจะเป็นในเรื่องของตัว on cloud นะครับซึ่ง on-prem เนี่ยจริงๆแล้วหลักการทำงานหลักๆนะครับก็จะเกิดขึ้นมาเพื่อการ consolidate data เข้าสู่ศูนย์กลางแล้วก็ สามารถที่จะ ใช้งานฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆได้นะครับโดยตัวแรกที่ผมอยากที่จะให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือ layer แรกก็คือ Data Platform นะครับตัว Data Platform เนี่ย Cohesity เนี่ยออกแบบมาเป็นระบบ Hyper Converge นะครับซึ่งรองรับเนี่ย การขยายตัวแบบไม่มีข้อจำกัดนะครับเริ่มต้นที่3 node นะครับ3 node มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ scale out ต่อไปได้เรื่อยๆยิ่งเรา scale out มากเท่าไหร่นะครับ performance นะครับแล้วก็ capacity เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย นั่นเองนะครับ layer ที่ 2 ก็คือเป็น layer ที่ทำในเรื่องของตัว Management ที่เราเรียกว่าเป็นตัว Helios นะครับ ตัว Helios เนี่ยจะเป็นตัวที่มาจัดการในเรื่องของตัว Machine Learning นะครับ มาจัดการในเรื่องของตัว Data Management ต่างๆนะครับ ตัว Machine Learning ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือการที่ตัว Cohesity เนี่ยเขาจะมีระบบป้องกันในเรื่องของภัยคุกคามต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ransomware attack ต่างๆนะครับ ตัว Helios เนี่ยเขาก็จะเข้ามาตรวจสอบนะครับว่าพฤติกรรมการใช้งานเนี่ยเฮ้ยก่อนหน้านี้มีการ consume data ที่ daily ขนาดเท่านี้ อยู่ดีๆมัน spike ขึ้นไปสูงเขาก็เอาไปเทียบกับ pattern ที่เป็น signature ที่ตรวจสอบว่ามันมี ransomware attack หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะรวมอยู่ในส่วนของตัว Helios ด้วย และส่วนสุดท้ายนะครับ Cohesity ยังมี Marketplace ของตัวเอง เพื่อที่จะติดตั้งซอฟต์แวร์เกี่ยวกับเรื่องของการทำ Analytics นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำป้องกันพวก Antivirus ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Cohesity เองที่ชื่อว่า Cohesity Insight เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูพฤติกรรมการใช้ไฟล์ได้ว่า ในองค์กรของเราเนี่ยไฟล์ไหนมีการ consume จากผู้บริโภคกลุ่มไหนบ้างในองค์กร user ไหนที่มีการใช้งานเยอะเป็นพิเศษ user ไหนที่มีการใช้งานผิดปกตินะครับ เราก็จะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถเอามา Analytics ได้นะตรงนี้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยคือ Cohesity เนี่ยเข้ามาจัดการแพลตฟอร์ม เข้ามาจัดการ Data ที่จะเริ่มต้นจากการ scale node เนี่ยเริ่มต้นที่3 node และ scale ได้แบบที่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ หลักๆนะครับสิ่ง 3 สิ่งที่ Cohesity ทำได้ก็คือ 1 ในเรื่องของ Data Protection 2 ในเรื่องของตัวไฟล์และ Object Storage แล้วก็3นะครับก็คือในเรื่องของการทำ Cloud Integration นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพอเราเอาทุกอย่างทุก component เนี่ยมา combine ในเรื่องของการจัดการ Data เนี่ยมันก็เลยทำให้การใช้งานการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Unstructured File System มันทำได้อย่างเต็มรูปแบบอยู่บนตัว cluster ที่เราสามารถ scale ได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง นะครับ และนี่เองนะครับก็คือจะเป็นในมุมของตัว Unstructured File System นะครับที่ทาง HPE Cohesity เข้ามาจัดการนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับทางน้องกันนะครับ ก็คือจะพูดถึงเรื่องของ ในส่วนของตัว structure data นะครับ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าถอยกลับไปเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะเหมือนกับว่าทุกวันนี้จริงๆ เราไม่ใช่แค่เรื่องการใช้งานข้อมูล structure data เพียงเดียวแล้ว กลายเป็นว่า unstructured data ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมฮะ
ใช่ ก็จริงๆแล้วเนี่ยความสามารถของ HPE Cohesity นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปสแกนในเนื้อไฟล์นะครับ เราสามารถกำหนดเป็น pattern matching ได้ เราอาจจะไม่ได้ search เป็นชื่อคน เราอาจจะไม่ได้ search เป็นชื่อ ต่างๆ แต่ว่าเราใช้ pattern เนี่ยเข้ามา match อย่างเช่นเราอาจจะตั้งโจทย์ว่าเราอยากจะทราบว่ามีใครเก็บข้อมูลบัตรเครดิตอยู่ใน file system ที่มีขนาด 16 digit เราสามารถสร้าง
อืมครับ
pattern ได้เลยว่าตัวเลข 16 หลัก search ขึ้นมานะครับว่า พวกไฟล์เหล่านี้เนี่ยมีใครตรงตามข้อกำหนดบ้าง ทำได้แม้กระทั่งที่ว่าเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่ามีใครเก็บ password ที่อยู่ใน file system มาบ้างสแกนขึ้นมานะครับ
อืม
ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราสามารถที่จะใช้พวก unstructured เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลที่เราเก็บไว้ได้ นะครับ
เยี่ยมเลยครับ ก็กลายเป็นว่า solution เดียวแพลตฟอร์มเดียว สามารถตอบโจทย์ได้ทั้ง unstructured data นะครับ แล้วก็ structured data ที่ จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะ structured data เราจะใช้งานข้อมูลพวกนี้ เราจะต้องเอา solution อะไรล่ะมาตอบโจทย์ จริงๆ การใช้งานข้อมูล structured data ครับ มันก็มีความท้าทายอยู่หลากหลายส่วนนะครับ จากตัวอย่างของสไลด์เนี่ย ก็จะเห็นว่าการใช้งานข้อมูล structured data ในสมัยก่อนเลย มันมีไม่กี่ solution นะครับ อย่างแรกเลยเราอาจจะบอกว่า เอ้ย เราซื้อ NAS มาสักตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็โยนข้อมูล structured data เนี่ยเข้าไปใน NAS ไปใช้งาน อันนี้ก็จะเจอ pain กันหลายหลายที่เลยว่า โอ้โห มันคือ NAS จะใช้งานข้อมูลใช้ยาก แล้วก็ performance ไม่ได้ ไม่ตอบโจทย์นะครับ อย่างที่สองหลาย ๆ คนก็บอกว่า งั้นใช้งาน structured data ไปหาพวก database solution data warehouse solution มาใช้งาน นะครับ ซึ่งถามว่าก็ตอบโจทย์ในระดับหนึ่ง แต่ทุกวันนี้เริ่มไม่ตอบแล้ว พอยุค Big Data มันเข้ามา ข้อมูลเริ่มมีขนาดใหญ่ Database ไม่ได้สามารถ scale out เพื่อรองรับ workload ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีอีก solution หนึ่งตระกูลของ Big Data Platform ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งจริงๆ ก็ตอบโจทย์หลายส่วนเลย แต่ปัญหาของ Big Data เนี่ยมันเป็นเรื่องของความ complex นะครับ complex เรื่องอะไร เรื่องของการพัฒนา solution เราจะต้องมีทีมงาน engineer หลาย ๆ คนเลยเข้ามาประกอบร่าง solution หลาย ๆ tool เข้าด้วยกันนะครับ ในแง่ของ effort ที่จะต้องลงในเรื่องของคน เรื่องของ infrastructure นะครับเวลาเราเก็บ unstructured data เราเก็บอยู่ที่ที่หนึ่ง พอเก็บข้อมูลที่เป็น big data structure ก็ต้องเก็บอีกที่ที่หนึ่ง อันนี้เป็นtraditional solution ที่ หลาย ๆ องค์กรที่เราเจอมายอมรับว่า pain นะครับที่จะต้องทำอะไรพวกนี้ขึ้นมา ทีนี้ถามว่าแล้วในแง่ของเราล่ะนะครับ ซึ่งในแง่ของ challenge การทำ structure data solution ในปัจจุบันนะครับ จริงๆก็มี 2-3 solution ที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบันเนาะ อย่าง solution แรกเลยนะครับ ก็เป็นการซื้อ storage ซื้อ NAS มาจัดเก็บข้อมูล ซึ่งปัญหาที่เจอเลยก็คือมันจัดเก็บได้อย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้สามารถเอามาใช้งานได้ง่าย รวมไปถึงถ้าข้อมูลเริ่มมีขนาดเยอะขนาดใหญ่ มันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องการประมวลผลนะครับ มันก็จะมีคนที่เอา solution ที่2เนี่ยก็คือการเอา database หรือ data warehouse solution มาใช้งาน ซึ่งก็ตอบโจทย์ในการใช้งาน structured data solution เลยแต่ว่าก็จะเจอปัญหาว่า เอ๊ะ พอข้อมูลเริ่มใหญ่ ยุค Big Data มันเข้ามาข้อมูลเริ่มที่จะเยอะหลากหลายแหล่งเนี่ย มันเริ่ม handle ไม่ได้ มีปัญหานะครับ ก็เลยเกิด solution ที่ 3 พวก Big Data Solution ซึ่งจริงตอบโจทย์ในแง่การทำ Big Data ทุกอย่างในการทำ Structured Data นะครับ แต่ว่าก็จะเจอประเด็นว่าในเรื่องของความ complex ของมัน ด้วยความที่ว่าการทำ Big Data Solution เนี่ย มันจะต้องเอา tool หลาย ๆ tool มานั่งประกอบร่างกัน เขียนโค้ด เขียนสคริปต์ ต้องมีทีม engineer นะครับที่กลุ่มหนึ่งและใหญ่ ๆ มีทีม Developer มานั่งประกอบ solution นี้เพื่อให้มัน work นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความ complex ของ solution Data รวมไปถึงในแง่ของ effort เรื่องอะไรบ้าง ในแง่ของทีมงานนะครับ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ ในแง่ของ infrastructure อันนี้ประเด็นสำคัญเลยเพราะว่าการจะทำ Big Data Platform ที่ต้อง invest hardware อาจจะเป็น proprietary non proprietary แล้วแต่ จะต้องแยกจากกัน จะเก็บข้อมูล unstructured data ต้องเก็บไว้ที่ infra ตัวหนึ่ง hardware ตัวหนึ่งนะครับ จะเก็บ big data ที่เป็น structured data เนี่ย ก็ต้องเก็บไว้อีก hardware ตัวหนึ่ง ทำให้ effort ในส่วนนี้ค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ทาง Blendata นะครับ ก็เลยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา มาตอบโจทย์ มาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็คือเป็น Unified Big Data Platform ที่ทำตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็คือทำตั้งแต่การรวบรวมข้อมูล Structured Data ทั้งหมดเลยจนถึงการใช้งานข้อมูลนะครับ ซึ่ง key หลักของมันเลยอีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็น Compute Platform คำว่า Compute Platform คือมันจะเก็บข้อมูลบน storage ซึ่งเป็นอะไรก็ได้ ทำให้เราสามารถจัดเก็บข้อมูลในลักษณะ File Base Big Data เลยเนี่ยที่เป็น File Base จัดเก็บอยู่บน Cohesity ทำให้เราสามารถใช้ storage เดียวกัน บริหารจัดการได้ทั้ง unstructured data แล้วก็ structured data นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Blendata เองเนี่ยเราก็อย่างที่บอกเนาะเราทำตั้งแต่ต้นจนจบ เราทำตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลจาก Database นะครับ ซึ่งก็รองรับหลายหลายยี่ห้อเลย เป็น RDBMS นะครับ เป็น NoSQL Search Engine จนไปถึง Cloud Storage ต่างๆS3 Azure Blob ได้หมดนะครับ ซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้สามารถที่จะทำให้ เราสามารถรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายแหล่งโดยที่ไม่ต้องทำการ coding ทุกอย่าง config ผ่านหน้าเว็บไซต์ แล้วข้อมูลก็จะถูกดึงมาเก็บใน Cohesity บนแพลตฟอร์มเดียวกันทั้งหมดนะครับ หลังจากดึงมาแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้อีก มันสามารถบริหารจัดการได้เช่นเดียวกันนะครับ คือพอดึงมาแล้ว access ได้แล้ว เขาสามารถที่จะมาบริหารจัดการมัน บริหารจัดการว่าใครบ้าง ผู้ใช้คนไหนบ้าง หรือ role ไหน สามารถเข้าถึง Data ก้อนไหนได้นะครับ เพื่อปกป้องข้อมูล ซึ่งเหมือนเราทำเป็น Single Gateway แล้วเนาะสำหรับการเข้าถึงข้อมูลในองค์กรเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถ define ได้นะครับว่าใครเข้าถึงอะไรได้บ้าง จนถึงการทำ retention management ปกติ ซึ่งพอ integrate มาแล้วบริหารจัดการแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มเองรองรับการประมวลผลครับ ก็คือไม่สนเลยว่าข้อมูลจะถูกดึงมาจากไหน เรารองรับการประมวลผล across data source คือเราสามารถเอาข้อมูลจาก database ยี่ห้อหนึ่งมาผสมกับข้อมูลบน NoSQL มาผสมกับ flat file CSV นะครับทำให้เราสามารถเล่นกับข้อมูลได้แบบ join data source across silo เนี่ยบนแพลตฟอร์มเดียว และเช่นเดียวกันไม่ต้องโค้ดนะครับรองรับคำสั่งเป็น ANSI Standard SQL รวมไปถึงเป็นหน้า Simple UI ที่สามารถให้ user สามารถเล่นข้อมูลได้บนแพลตฟอร์มนี้เลยนะครับ ซึ่งพอประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีการ มีอีกหน้าหนึ่งเป็นฟังก์ชันในการทำ provide data นะครับ ก็คือโอเค คุณประมวลผลเสร็จอยากจะ export data ออกไป export ไปไหน export เป็นไฟล์ หรือ export write ไปที่ database ก้อนอื่นนะครับ เพื่อ integrate ก้อนข้อมูลที่ประมวลผลแล้วเนี่ยไปให้ระบบอื่นนะครับหรือ provide ในลักษณะของ visualization กับ dashboard อันนี้ก็เป็น no code drag and drop เหมือนกัน ที่สามารถ user สามารถมาสร้างข้อมูลสร้าง dashboard สร้าง report กลายเป็น big data application ให้องค์กรใช้งานนะครับรวมหรือแม้กระทั่งการสร้าง notification ให้มัน alert ขึ้นมาเวลามีข้อมูลแปลกๆเข้ามาอย่างเงี้ยก็ทำได้บนแพลตฟอร์มเดียวนะครับ ซึ่งย้ำทีว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยไม่ต้องโค้ดทุกอย่างเป็น config เป็น wizard บนหน้าเว็บไซต์นะครับแล้วเป็น compute platform ซึ่งสเกลตามข้อมูลได้ และเกาะ on top ของ HP Cohesity ครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของหน้าจอที่ในแง่ของการ integrate แล้วเนี่ยระหว่างเรากับ Cohesity จริงๆ user แทบจะ seamless integrate เลย user ไม่ได้ต้องมานั่ง เอ๊ะ เราจะต้อง copy data จากแพลตฟอร์มนี้เข้า Cohesity เองไหมหรือทำอะไร ทุกอย่างทำผ่านหน้าจอนะครับ ก็คือคลิกจาก data source เนี่ยกับคลิก next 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 เอ๊ะได้ data มาใช้งานแล้ว Data ทุกอย่างที่ integrate เข้ามาเราจะเก็บลง HP Cohesity นะครับ เก็บเป็นไฟล์ไฟล์แยกโดย partition อะไรแล้วแต่ อยู่ใน structure ที่พร้อมใช้งานนะครับ structure ที่เป็น big data ของประมวลผล รวมไปถึง dashboard visualization ก็ดึงข้อมูลเหล่านั้นที่อยู่ใน Cohesity โดยที่ไม่ต้อง config อะไรนะครับ ระบบหลังบ้านจัดการให้ทั้งหมด ดังนั้นข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็เลยถูก secure จัดเก็บบน Cohesity นะครับเลยกลายเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเดียวเลยที่สามารถบริหารจัดการได้ทั้ง
ครับ
unstructured แล้วก็ structured data ครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วน้องกันนะครับก็ พอมาอยู่ บนแพลตฟอร์มของ HPE เนี่ยเรามี security ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น immutable file system นะครับ
ครับ
ก็มั่นใจได้เลยว่าข้อมูลที่ Blendata เนี่ยเขียนลงมาอยู่บนแพลตฟอร์ม Cohesity มีแค่ Blendata เท่านั้นที่สามารถที่จะ access data เหล่านั้นได้ ไม่สามารถที่จะมีใครเข้ามา encrypt data เหล่านั้นได้ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพอเรา
ครับ
integrate กันแบบเต็มรูปแบบปุ๊บเนี่ย อย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับว่าถ้าเกิดว่า ระบบที่เป็นแบบไซโลเนี่ยวันหนึ่งก็จะมีวันเต็มนะครับแต่ระบบที่
ใช่
ของ HPE Cohesity เนี่ยเราจะเป็นระบบที่ไม่มีวันเต็ม นะครับแต่ว่าเราจะสเกลต่อไปเรื่อยๆแบบ unlimit นะครับ ลองท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะมี 5 node ในอนาคตเราสเกลขึ้นไป 20 node แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ 5 node แรกที่มีการลงทุนไป นี่แหละครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ Cohesity เนี่ยสามารถสเกลไปได้แบบ unlimit แล้วไม่พอ เขายังสามารถที่จะซื้อฮาร์ดแวร์ตัวใหม่มาเติม แล้วก็ obsolete node เก่าที่อาจจะหมด MA แล้วอาจจะไม่สามารถที่จะต่อ MA ต่อได้ obsolete ตัวนั้น ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ continue ใช้เป็นแบบนี้เป็นวัฏจักรไป นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยเรื่องของการ scale นะครับทำได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดไม่พอ performance ก็ยังเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆตามความต้องการของธุรกิจนั้นๆนั่นเอง
เพราะจริงๆการจัดเก็บข้อมูล
นะครับ
Big Data เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจัดเก็บบนเทคโนโลยีที่เป็น storage จะ work ไหมใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ย
ใช่ นะครับ
Cohesity ตอบโจทย์ด้วยความที่เป็น
เต็มเต็ม
scale out high performance ดังนั้นเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
อีกข้อหนึ่งเลยที่ผมมองว่ามันเป็นเสน่ห์เลยของ solution นี้นะครับก็คือ
ครับ
มันแยกกัน
ครับ
ระหว่างหน่วยประมวลผลและก็หน่วยจัดเก็บ
Compute กับ Storage
ใช่ครับดังนั้นไม่ว่าอะไรมันเต็มก่อนเนี่ยเราขยายเฉพาะตัวนั้นได้
ครับ อ่า
ไม่ได้มี limit ว่าจะต้องขยายไปพร้อมกัน
ครับ
ดังนั้น TCO เนาะ Total Cost ก็จะค่อนข้าง
ครับ
optimum
อ่า
นะครับ
ก็จะเป็นในรูปแบบของ Pay as you go ไปโตเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นไม่ต้องจ่ายล่วงหน้านะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมไม่ได้เกริ่น ไม่ได้เน้นย้ำมากนะครับก็คือสิ่งที่ Cohesity จะ ให้ได้กับ solution นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำ data protection นะครับ Data เนี่ยที่เราเก็บมาแน่นอนว่ามีค่ากับองค์กรทุกองค์กร เพราะฉะนั้นการทำ practice ของการเก็บข้อมูลแบบ 321 หรือว่าการ replicate data การทำ archiving data เนี่ย Cohesity จัดมาเต็มรูปแบบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ว่า Blendata จะเอา Data อะไรลงมาอยู่บนแพลตฟอร์มเรามั่นใจได้100%ว่าเรามี protection เรามี secondary copy เราป้องกันพวก ransomware นั่นเองนะครับ
เรียกว่าแพลตฟอร์มเดียวเลยเนาะจัดการทั้ง
ใช่
unstructured แล้วก็ structured data
แล้วก็ structure data
ซึ่งก็ปัจจุบันข้อมูลไม่พ้นสองเรื่องนี้ที่จะต้องเอามาวิเคราะห์
ใช่ นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการร่วมมือกันระหว่าง HPE นะครับ Cohesity แล้วก็ Blendata เองเนี่ยเป็นการร่วมมือกันที่เราเห็นแล้วว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้และยั่งยืนนะครับในวันนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับก็วันนี้ Data ที่มีอยู่ในองค์กรเนี่ยของท่านเนี่ยก็ให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่ว่าจะเป็น Data หรือว่าจะเป็นทาง HPE เนี่ยเราช่วยดูแลนะครับแล้วก็ให้เรามาช่วยธุรกิจของท่านเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองในอนาคตกับโซลูชันของเราครับขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ